เดี๋ยวถามไอ้นายช่างหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ นายช่างครับพอพอใจผลงานไหมครับ
ครับ โอ้พอใจมากครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือว่าผ่านนะเท่าแก่มาตรวจการก็ถือว่าผ่าน
อ๋อครับครับครับความทนทานแข็งแรงครับ
สวยสวย ก่อน ก่อนจะเข้าบ่อเราต้องล้างตีนล้างเท้านะครับล้างเท้าล้างมือ
<laughs> เอาเลยครับเอาที่คุณสบายใจเลยครับ วันนี้เรามีสิ่งประดิษฐ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจให้ทุกคนได้ดูเล่นๆกันนะ ทุกคนดูออกไหมครับว่ามันคืออะไรครับ ตรงนี้คือบ่อกุ้งนะ และที่เห็นอยู่นี้เรากำลังจะทำแพทำสะพาน เพื่อจะไปให้อาหารกุ้งนะ นี่ครับเมื่อก่อนเราก็จะทำแบบนี้นะ ปักเสาอย่างนี้นะแล้วมันใช้ได้ไม่นานนะแช่น้ำอยู่นะ ใช้ได้รอบสองรอบก็ต้องย้ายไปที่ใหม่ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ก่อนจะลงบ่อต้องล้างมือล้างตีนนะฆ่าเชื้อโรค เราต้องพิถีพิถันหน่อยนะเลี้ยงกุ้งอ่ะ ไม่งั้นจะเลี้ยงไม่ได้นะเชื้อโรคมันเยอะนะ
อันแล้วโอ้โห
ตอนนี้กำลังจะประกอบสะพานกันแล้วนะดูหน้าตาหน่อยเดี๋ยววันนี้ผมสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับวันนี้เราก็จะมา หรือว่าออกออกแบบออกแบบสะพาน สะพาน มอเตอร์ฟีดนะให้อาหารกุ้ง
ครับเดี๋ยวให้นายช่างผู้ออกแบบเขาอธิบายนิดนึง นี่แหละครับ อธิบายสักอันนะครับว่ากว้างยาวเท่าไหร่ครับ
อธิบายไปเลยเนาะ
นี่นะอันนี้มันเป็นชิ้นหนึ่งนะชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งก็อยู่วันนี้
ครับเดี๋ยวผมยกออกให้ดู
โอเคโอเคเดี๋ยวระวังโดนหัวหน้าผมนะครับ
ยกเข้าในเลยนะครับ
ได้ครับพร้อมจะประกอบแล้วครับ
ครับแล้วก็มานี้เราก็เอากระลอนนะมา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 สวมเข้าตรงนี้
เริ่มต้นครับ ดู
นี่นะครับ
โอเคครับอธิบายไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องลงน้ำไม่ต้องปักให้มันยุ่งยาก นี่นะครับสวมเข้าไปเลย
โอเคครับผมยังไม่ช่วยนะครับผมยืนดูก่อนครับ
ครับ
ดูเป็นแนวทางสักอันหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวให้นายช่างเขาประกอบให้ดูก่อนครับ
ตัวที่สองแล้วตัวที่สองตัวที่สองเด้อ
โอเคโอเค
บ่ดาวได้ปะ
ได้เพครับแฟนคลับเรามีทั้งลาวทั้งไทยครับ
ตัวที่สอง
ของเดิมๆทำแล้วมันใช้ไม่ดีใช่ไหมเราออกแบบ
ครับ
นี่ก็ตัวแรกเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่านะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวประกอบทีละอัน เดี๋ยวช่วยเขาก่อน
ประกอบเสร็จแล้วก็
ขึ้นขี่สิครับ
เราก็จะขึ้นขึ้นขึ้นเดินไปตรงนี้นะ
ระวังมันพลิกนะครับหัวทิ่มนะครับ
เออยางไปเลย
หัวทิ่มนะครับไม่ได้อย่างนั้นครับไปลุยต่อ ถ่ายฉันไม่อนุญาตนะ เสร็จแล้วครับ นี่ช่วงกุ้งยังเล็ก ก็พายเรือหวานรอบๆบ่อก่อน มันยังกินไม่เป็นแล้วก็ไปป้อนถึงปากมันเลย พอมันเริ่มกินเป็นแล้วหวานที่เดียวนี่แหละ ไม่หมดเหลือไว้ไปที่หลัง เรียบร้อยนะครับ นะ
ตอนนี้เราจะทำอะไรต่อ
ก็ประกอบสะพานให้เสร็จสมบูรณ์
อ๋อ ไม่แล้วก็เอาอาหารใส่ยอไว้
ก็ใส่อาหารใส่เชือกยอ ถ้าในนี้หมดแสดงว่าที่เราหว่านไปก็หมด ถ้าในนี้ไม่หมดก็แสดงว่าอาหารเหลือแล้วก็เพิ่มลดตามจำนวน โอเคครับตอนนี้สะพานเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือไม่กี่ขั้นตอนครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาเช็คยอดูอาหารนะ ว่าที่เราหว่านไปมันหมดไหมนะ ตอนนี้ดูกุ้งในยอก่อน กุ้งอายุ อาหารที่ให้ไปหมดแล้ว โอเคครับ ตอนนี้สะพานเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วครับ ใช้งานได้แล้วครับ แต่ว่าตอนทอดสะพานเอาไม้ไผ่ใส่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ มันจะยุ่งยากใช้เวลาอยู่นิดนึง ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวถามไอ้นายช่างหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ นายช่างครับพอพอใจผลงานไหมครับ
ครับ โอ้พอใจมากครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือว่าผ่านนะเท่าแก่มาตรวจการก็ถือว่าผ่าน
อ๋อครับครับครับ
สวยสวย
เยี่ยมเยี่ยม
ไปเราเป็นขึ้นสะพานดู
ลองดูครับลองความทนทานแข็งแรงครับ
ก่อน ก่อนจะเข้าบ่อเราต้องล้างตีนล้างเท้านะครับล้างเท้าล้างมือ
<laughs> เอาเลยครับเอาที่คุณสบายใจเลยครับ
ฆ่าเสือนะครับฆ่าเสือ
ใช่ครับไม่ล้อเล่นนะครับนะเลี้ยงกุ้งมันต้องพิถีพิถันนะครับ
ล้างเท้า เอ่อ พิถีพิถัน
กว่าจะจับรอบหนึ่งมือเราแตกเลยแหงหมดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูขึ้นไปขยมดูครับความแข็งแรงครับ ไปเลยครับ
เดินสบายครับ
นั่นนะครับนั่นนะครับ รับน้ำหนักได้เต็มที่ครับคนสองคนเดินสบายไม่มียุบครับ เนี่ยครับ นี่ใครจะทำตามก็ได้เลยนะครับเนี่ย ความกว้างประมาณสองเมตรนะ ความห่างของแต่ละร่องนี่สามเมตรนะ ทำตามได้เลยครับ ประโยชน์เยอะแยะครับ ทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ อาหารเวลาหวานมันจะไม่ค้างสะพานครับไม่เน่าไม่เสีย ลงไปให้กุ้งกินได้เต็มที่ครับ เนี่ยกลมๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยค้างนะแต่ก็มีบ้างอันนี้อาหารเบอร์เล็กอยู่นะถ้าเป็นเบอร์สี่มันกระเด็นออกหมดนะคิดว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวยกดูกุ้งด้วยครับ ตอนนี้หวานอาหาร เรียบร้อยแล้วใช้งานได้แล้ว นี่ครับ มาเช็คยอดูอาหารครับ อันนี้อายุกุ้งยี่สิบสามวันครับใช้ได้ไหมครับ พอใจไหมครับ
พอใจมากครับ
แหมเลี้ยงฝีมือจริงๆนะครับนะ
ฝีมือมาก
สุดยอดสุดยอด ดูสิครับนั่นนะ ประสบความสำเร็จ เยี่ยมจริง จบคลิปครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ใช้ได้ไหมครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ดูสิครับขยมก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยเหลือเฟือเลย แบกอาหารไปเทแต่ละวันนี่สบายมากไม่ต้องกลัวตกแล้วนะทีนี้นะ
วิ่งนะ
ของเดิมเราทำ มันใช้ได้ไม่กี่รอบครับดูสิ กองเป็นเศษเหล็กมาแล้ว เพราะว่าต้องปักหลักลงน้ำไงมันผุหมดน้ำเค็ม ทำอย่างนี้ลองดู โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ